ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ใดชำระกายวาจาใจ ผู้ใดมีจิตใจ อันเป็นกุศล ได้พากันรักษาศีล ไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม ถวายสังฆทานภัตตาหารใส่บาตร ได้เป็นผู้บำเพ็ญเพียร รวมถึงเป็นผู้อุทิศผลบุญส่วนกุศลนี้ไปยังบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง ผู้คอยความรอความช่วยเหลือ ถือเป็นการให้ทานอันยิ่งใหญ่ และวันนี้ก็เป็นวันสำคัญสำหรับมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ ด้วยกฎด้วยกติกาด้วยสัญลักษณ์ เพื่อให้ทุกคนนั้น ได้รู้ว่าวันเวลาได้ผ่านไป เป็นการครบกำหนดในหนึ่งปีและเริ่มต้นในปีใหม่ แต่แท้ที่จริงแล้วก็เป็นไปเพื่อให้เราทั้งหลายได้มีสติได้ระลึกถึง และให้โอกาสบรรดาผู้คนทั้งหลายที่ได้ใช้ชีวิตผ่านมา ไม่ว่าจะในทิศทางใดๆก็ตาม หรือแม้กระทั่งเป็นความดีความบริสุทธิ์ แต่ก็ยังต้องเป็นเรื่องของการพัฒนา เมื่อปีใหม่เกิดขึ้นก็จึงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นในสิ่งที่เป็นสิริมงคล เริ่มต้นในเรื่องสติและปัญญาบุญบารมี นี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้มีปัญญาทั้งหลายก็จะได้พัฒนาและได้ทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อได้เกิดการตรวจสอบ ว่าที่ผ่านมานั้นเราได้มีความเจริญการพัฒนามากน้อยเพียงใด และในปีต่อไปในปีที่กำลังจะเดินทาง <coughs> ใช้ชีวิตนี้เรามีเป้าหมายไปทิศทางใดและมีอะไรที่จะเกิดขึ้นในลักษณะของการพัฒนาสติปัญญาบุญบารมี รวมกระทั่งถึงความรู้ความเข้าใจในเรื่องของชีวิต บัดนี้ญาติโยมทั้งหลาย ก็เป็นผู้ได้แสดงตัวแสดงตน ได้ให้ความสำคัญ ที่ต้อง <coughs> แสดงออกในวันสำคัญก็คือการเข้าหาความเป็นสิริมงคล การที่มนุษย์ทั้งหลายจะได้ใช้ชีวิตสนุกสนานเพลิดเพลินไปตามกระแสที่เราเคยทำกันมานั้น ก็ไม่ได้เป็นสิริมงคลมากมาย เป็นสิ่งที่แค่เพลิดเพลิน เป็นสิ่งที่แสดงให้เกิดความรื่นเริง แต่ไม่ได้เป็นบุญ ไม่ได้เป็นบารมี ไม่ได้เป็นความพัฒนา ไม่ได้เป็นความ <coughs> เจริญในการดำเนินชีวิต ก็เป็นสิ่งที่มีความแตกต่างกัน บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เข้ามาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ได้เข้ามาพัฒนาตัวพัฒนาจิตพัฒนาสติและปัญญา ก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องกลับมาตรวจสอบ ว่าเราอยู่ในสังคมที่ปนเปกัน ปน <coughs> ปะปนกัน ที่เรียกว่าอยู่กับคนดีด้วย อยู่กับคนเสมอกัน ดูกับคนที่ต่ำกว่า เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเรามีสิริมงคล หลายคนนั้นก็จะเป็นคนที่ไม่มีความเด็ดขาดในจิตใจ ไม่สามารถปฏิเสธ ไม่สามารถที่จะ <coughs> จัดการกับชีวิตได้ ก็เป็นการเสียโอกาสและเป็นการทำให้ตัวเองนั้นล่าช้าและเสียหาย เพราะบรรดามนุษย์นั้นจะเป็นสัตว์ที่จะต้องอยู่ในสังคมร่วมกัน เริ่มตั้งแต่การพิจารณาว่าเราจะคบกับใคร เราจะอยู่อย่างไร ที่ผ่านมานั้นไม่ว่าใครก็ตามที่เราอยู่ใกล้ชิด ที่เราเกี่ยวข้อง เขามีลักษณะแห่งการพาให้เราเจริญเติบโตพัฒนาไปสู่ความดีความประเสริฐรวมกระทั่งถึงความเจริญและบุญกุศล หากสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอยู่ในตัวในตนก็จะต้องเป็นผู้ที่พยายามพอกพูนให้มากขึ้น จะต้องเห็นความสำคัญ และหากสิ่งใดก็ตามที่เราไปเกี่ยวข้องคุกคีแล้วไม่มีความเจริญ มีแต่ความตกต่ำ มีแต่ปัญหาของมนุษย์ มีแต่การใช้ชีวิตที่เป็นไปตามปุถุชนวิถีชีวิต ก็แปลว่าเรานั้น <coughs> ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการดำเนินชีวิตมา อะไรเป็นตัวตัดสิน อะไรเป็นตัวพิจารณา อะไรเป็นตัวที่บ่งบอกว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สิริมงคล สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ และเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล เริ่มตั้งแต่เราทั้งหลายทั้งปวง เมื่อจะคบหากับผู้ใด ผู้นั้นจะต้องเป็นคนที่มีบุญ มีศีล มี <coughs> จิตใจที่ฝักใฝ่ในเรื่องของคุณงามความดี การที่มนุษย์ที่มีจิตใจฝักใฝ่ในเรื่องคุณงามความดี เป็นเครื่องบ่งบอกว่าเขานั้นได้มาจากที่สูง หรือเป็นผู้ที่มีจิตใจอันสูงส่งปรารถนาที่จะพัฒนาตนเอง และเป็นสิ่งที่ประเสริฐดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอน ให้เราทั้งหลายอย่าได้คบคนพาล ไม่ว่าคนพาลนั้นจะเป็นคนอยู่ใกล้ชิด ไม่ว่าคนพาลนั้นจะเป็นคนเกี่ยวข้องอย่างไรในฐานะใดๆก็ตาม ลักษณะของคนพาลก็คือไม่สนใจไม่ใส่ใจในเรื่องของคุณงามความดี ไม่เห็นประโยชน์แห่งการสร้างกุศล ไม่เห็นประโยชน์แห่งการพัฒนาศีลสมาธิและปัญญา และไม่ได้ทำตัวให้เป็นไปเพื่อการสร้างบุญบารมี บุคคลประเภทนี้เราก็ถือว่าเขานั้นเป็นบุคคลที่ยังมีความมืดทึบ เป็นบุคคลที่ไม่ตื่น เป็นบุคคลที่ไม่เห็นประโยชน์ เป็นบุคคลที่ไม่สามารถพาให้ชีวิตเรานั้นพัฒนาก้าวหน้าต่อไปได้ จึงต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจ เพราะสังคมมนุษย์นั้นเป็นเพียงแค่เล็กน้อยช่วงหนึ่งเสี้ยวหนึ่งเพียง ที่เราได้มาเกิดแต่ชีวิตส่วนใหญ่ของมนุษย์นั้นยังมีสถานที่ยังมีบรรยากาศยังมีสังคมที่แตกต่างกันไปหากผู้ใดก็ตามที่มาจากสวรรค์ที่มาจากชั้นพรหมมาจากที่ที่สูงเราก็จะมีสังคมของเราที่เรียกว่ามีแต่กุศลมีแต่ความดีมีแต่ความเจริญมีแต่ความผาสุกเป็นดินแดนแห่งอริยะเป็นดินแดนที่อยู่แล้วเกิดความสนุกในเรื่องของจิตใจและเป็นผู้ของเป็นผู้มีการพัฒนาที่เรียกว่าให้เกิดการก้าวหน้าแต่ถ้าเรานั้นเอาชีวิตทั้งหลายทั้งปวงมาปักหลักไว้อยู่บนโลกใบนี้และเห็นคนบนโลกใบนี้นั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ก็เท่ากับเราทำลายโอกาสของเราเองนี่ก็เป็นสิ่งเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตข้อแรกที่เป็นมงคลอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนอย่าได้คบคนพาลคนพาลก็มีหลายระดับไม่ว่าจะพาลแบบประเภทที่เรียกว่าทำในเรื่องที่เสียหายเป็นธรรมการเบียดเบียนทั้งตนเองเบียดเบียนผู้อื่นสิ่งต่างๆและคนประเภทนี้ไม่ควรจะเกี่ยวข้องไม่ควรที่จะใกล้ชิดแม้กระทั่งคนพาลที่ไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นแต่ก็ไม่ใส่ใจสนใจในการพัฒนาที่จะทำให้มีความเจริญให้มีความเป็นสิริมงคลให้เกิดมีปัญญาให้เกิดเป็นความสำเร็จผู้คนประเภทนี้ก็ถือเป็นคนพาลถือเป็นคนที่เราคบแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะเราก็จะต้องอยู่ในฐานะที่เสมอกันรวมกระทั่งถึงจะต้องตกต่ำไปดังนั้นคนพาลก็จึงมีหลายระดับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ต้องใช้วิธีพิจารณาเรียกว่าให้ความยุติธรรมเรามาเกิดบนโลกใบนี้เราไม่ได้มาเพราะใครเรามาเพราะกรรมของเราวิบากกรรมทั้งดีและชั่วเป็นคนเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เรามาเกิดบนโลกใบนี้หากเราเป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะพัฒนาเราก็ควรจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวแต่ต้องเอาประโยชน์ส่วนตัวให้ได้มากที่สุดดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงทำประโยชน์ส่วนตนให้ได้มากสูงสุดและจึงทำประโยชน์ส่วนรวมนั่นก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าประโยชน์ที่พระพุทธเจ้ากล่าวถึงนั้นไม่ได้เป็นประโยชน์ในทางโลกที่เรียกว่าหาเงินหาทองหาความสุขข้าวของเงินทองผู้คนเกียรติยศชื่อเสียงรวมกระทั่งถึงความสุขลาภสันสการะสรรเสริญสิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไม่ได้หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์จนสูงสุดพระพุทธเจ้าได้ให้ทรัพย์อันสูงสุดกว่าที่มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายที่ได้เข้าใจและได้ปรารถนาจะได้จะมีจะเป็นกันอยู่นั้นพระเจ้าให้ความผาสุกที่เรียกว่าเจริญสูงสุดเป็นประโยชน์ที่ทำให้เราปลอดภัยไม่ต้องทุกข์ยากลำบากไม่ต้องทรมานทั้งกายและใจไม่ต้องตกต่ำไม่ต้องเดือดร้อนเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความผาสุกแม้จะอยู่ในภพภูมิ ที่ยังไม่ได้ถึงขนาดที่จะพ้นจากวัฏสงสาร แต่ก็เป็นความผาสุกเรียกว่าสุคติภูมิมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดไปสู่การเป็นผู้บรรลุธรรม นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นได้สั่งไว้ในครั้งคราที่ใกล้จะดับขันธปรินิพพานว่าจงยำประโยชน์ส่วนตนให้ได้มากสูงสุดและจงกระทำให้ได้เกิดเป็น <coughs> ความสำเร็จ จากนั้นก็ได้ทำประโยชน์ให้กับบรรดาส่วนรวมหรือผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่คอยจะเกี่ยวข้องได้ ดังนั้นเมื่อเรามาเกิดบนโลกใบนี้ เราก็ต้องตั้งสติให้ดี สายสิ่งหลายอย่างเป็นเรื่องที่มนุษย์โลกนั้น หลงไหลถูกหลอกลวง ถูกหลอกลวงถูกทำให้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ถ้าตั้งใจตื่นขึ้นมาก็จะรู้ว่าเราก็จะต้องจากโลกนี้ไป เรามีแต่สิ่งที่ <coughs> เรามีแต่สิ่งที่ปรารถนาอันสูงสุดที่เราได้มาเกิดบนโลกใบนี้ ดังนั้นก็จึงต้องเป็นผู้เปลี่ยนวิธีคิด ไม่ว่าจะมีเรื่องราวที่ฝังใจมาในอดีตชาติยาวนานแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าไม่เป็นไปเพื่อการปลดเปลื้องปลดปล่อยให้ออกจากวัฏสงสาร สิ่งนั้นก็คือภาระ สิ่งนั้นก็คือปัญหา และเราทั้งหลายก็ได้มาอยู่ในสถานะที่จะต้องคบบัณฑิต บัณฑิตนั้นก็จะเป็นผู้ที่ทำให้เราเกิดความรู้ เกิดความเข้าใจ เกิดความเจริญ เกิดความก้าวหน้า เกิดความสำเร็จ เกิดความสุข และเกิดบุญ เกิดกุศล ในที่สุดก็จะเกิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดก็เกิด <coughs> ความเป็นอมตะที่เรียกว่าพ้นจากทุกข์อย่างเด็ดขาด นี่ก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องกลับมาทบทวนในปีใหม่นั้นสิริมงคลเป็นเรื่องสำคัญเป็นการเริ่มต้นหากมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าเริ่มต้นจากสิ่งที่ดีงาม ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น เราจะต้องเป็นคนที่เตือนตนไว้เสมอว่าโอกาสที่อยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้มีมากมาย อย่าได้เห็นความสนุกเพลิดเพลิน อย่าได้เห็นความเกรงใจกับผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เราเป็นผู้ <coughs> คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญก็คือเรื่องที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องตั้งอยู่บนความถูกต้อง ความยุติธรรม ความเจริญ ความก้าวหน้า และความประสบผลสำเร็จในเรื่องของธรรมะ ในเรื่องของการยกจิตยกใจไปสู่การเป็นอริยบุคคล เราได้อยู่ในสังคมของปุถุชนกันมา เป็นเวลายาวนานคุกคีกัน และมีแต่ปัญหา มีแต่ความวุ่นวายเพราะปุถุชนนั้นก็เป็นไปด้วยอำนาจแห่งกองกิเลส เป็นอำนาจแห่งอวิชชาที่ไม่รู้ตัวไม่รู้ตน ปรารถนาจะได้ความสุขเพื่อจะปรนเปรอตนเอง นั่นคือสังคมของปุถุชน แต่ถ้าสังคมของอริยบุคคลแล้วก็จะเป็นผู้ปล่อยวาง จะเป็นผู้ตัดอำนาจแห่งกิเลส เป็นผู้ที่พยายามที่จะฝืนตนฝืนตัว ไม่ให้หลงไหลไปตามกระแสในที่สุดจากการที่ได้เสียสละอย่างที่พวกเราได้มาทำในครั้งนี้ในขณะนี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปทำได้ยาก เพราะเป็นความสนุกสนาน เป็นความเพลิดเพลิน เป็นการ <coughs> เป็นความ <coughs> เป็นวาระสำคัญที่อยากจะแสดงออกถึงความเพลิดเพลินมัวเมา นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครที่จะหวนคิด แต่ผู้มีปัญญาก็จะหวนคิดว่าในวัน <coughs> ในวันเริ่มต้นของปีใหม่นั้น สิ่งที่มีค่าสูงสุดก็คือบุญกุศล สิ่งที่มีค่าสูงสุดก็คือเราได้แสดงตัวทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ให้อยู่ในบรรยากาศของความเป็นสิริมงคลของบุญของกุศลของความดีของความเจริญ สิ่งต่างๆเหล่านี้มีค่ามากมายมหาศาล และเมื่อยามที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็จะได้เห็นคุณค่า เราจะได้เห็นผลที่ยิ่งใหญ่แม้กระทั่ง <coughs> ผู้คน <coughs> ที่ได้รักษาศีลแปดเพียงแค่ครึ่งวันตายไปแล้ว ยังได้ไปเป็นเทพธิดา ยังได้กลายเป็นเทพบุตร มีวิมานมากมาย เป็นผู้มีบริวาร เป็นผู้มีทรัพย์สินอยู่บนสวงสวรรค์ เพียงแค่ถือศีลแปดครึ่งวันเท่านั้นเอง แต่เราทั้งหลายทั้งปวง กลับเป็นผู้บำเพ็ญเพียร กลับเป็นผู้อยู่ในศีลสมาธิปัญญา เราบำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นเนื้อนาบุญ หลายคนนั้น ถึงจะไม่ได้เป็นลักษณะแห่งภิกษุและภิกษุณี แต่ด้วย จริยวัตรเรื่อง <coughs> ข้อวัดข้อปฏิบัติ ทั้งกายวาจาใจรวมกระทั่งถึงสติปัญญาก็ไม่แตกต่าง หรืออาจจะดีกว่าผู้ที่ประกาศตัวประกาศตนว่าเป็นภิกษุสงฆ์ นั่นก็คือว่าเราทั้งหลายเป็นสงฆ์ที่เรียกว่าทำด้วยการกระทำเป็นพฤติกรรมทั้งภายนอกและภายใน เหมือนกับบรรดาอาริยบุคคลชั้นโสดาบันที่แม้จะแต่งกายแต่งตัวเหมือนกับปุถุชนธรรมดา เช่นนางวิสาขาหรืออนาถบิณฑิกเศรษฐี ที่เราก็เห็นว่าเขาเป็นมนุษย์เหมือนกับเราแท้ที่จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นมนุษย์ปุถุชน เขาเป็นอริยบุคคล ถึงจะมีครอบครัวมีหน้าที่การงาน <coughs> ถึงจะมี <coughs> ทรัพย์สินเงินทอง แต่ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์จิตใจที่เข้าถึงทางธรรม ก็จึงทำให้สองท่านนี้ได้กลายเป็นอริยบุคคล เป็นพระโสดาบัน นี่ก็คือเป็นภิกษุสงฆ์ที่ไม่ต้องแต่งเครื่องแบบ เป็นเพราะเป็นผู้ปิดประตูอบายภูมิ ไม่ทำความผิด ไม่ทำบาป ไม่มีโอกาสจะกลับไปเกิดในอบายภูมิ ไม่ต้องไปเป็นเปรต เป็นอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกอีกต่อไปอย่างเด็ดขาดการเป็นอริยบุคคลก็จึงเป็นเครื่องการันตี การเป็นอริยบุคคลก็เป็นเครื่องที่ผลักดันให้เรานั้นจะขึ้นที่สูงอย่างเดียวจะไม่มีวันลงต่ำ นี่ก็แปลว่ามนุษย์ปุถุชนที่เราเห็นกันลักษณะที่เหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงก็อาจจะแตกต่างกัน เพราะในจิตใจและข้อวัดข้อปฏิบัติเห็นบุญเห็นกุศลเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ดังเช่นนางวิสาขานั้น จะเห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตทรัพย์สินเงินทองนั้นเป็นเรื่องนอกกายไม่ว่าจะลืมข้าวของอันเป็นของมีค่ามีราคามากมายก็ไม่ได้สนใจใส่ใจสนใจแต่ว่าพระพุทธเจ้าจะอยู่อย่างไรภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจะดำเนินชีวิตกันอย่างไรให้เป็นความผาสุกเป็นสัปปายะเป็นความเหมาะสมเพื่อจะได้บำเพ็ญเพียรนี่ก็แปลว่าเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ในการช่วยเหลือปฏิบัติ อุปถากอุปถัมภ์ให้พระพุทธศาสนาได้ดำรงต่อไปในที่สุดจากบุญกุศลที่ได้ทำนี้ก็จึงทำให้กลายเป็นอริยบุคคลไม่หวั่นไหวแม้กระทั่ง <coughs> บิดา ของสามีพากันตำหนิติเตียนกล่าวว่าว่าเป็นคนทำลายเงินทำลายทองเป็นผู้ที่ไม่สนใจใส่ใจในพิธีกรรมของครอบครัวเอาแต่ดูแลพระภิกษุสงฆ์พระพุทธเจ้าในที่สุดนางวิสาขาก็เห็นว่าบัดนี้บิดาของสามีนั้นได้เป็นคนที่ขาดสติเป็นคนพาลเป็นคนไม่มีบุญไม่มีกุศลเป็นคนที่เราควรจะอยู่ <coughs> ให้น้อยที่สุดหรือจะต้องแยกจากกันนั่นก็คือการที่ตัดสินใจให้เห็นว่าหากผู้ใดก็ตามเป็นคนพาลแม้จะเป็นคนมีความสำคัญก็จะขอแยกขอย้ายเพราะเขาไม่ได้มีนำไม่ได้มีวิถีคิดวิถีชีวิถีชีวิตวิถีคิดเป็นไปเพื่อการพัฒนาในที่สุด <coughs> บิดาของสามีก็จึงได้ รู้ความจริงว่านางวิสาขานั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นเหมือนมารดาของตนเองเป็นผู้เห็นพระรัตนตรัยเป็นผู้เห็นศีลสมาธิปัญญาเป็นผู้บำรุงทำทานสร้างบุญบารมีเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ไม่ตนีถี่เหนียวเป็นผู้ทำประโยชน์เป็นผู้มีปัญญาก็จึงขอให้นางนั้นได้เป็นแม่ของตนเองเพราะได้ให้กำเนิดในเรื่องของธรรมะให้กำเนิดในเรื่องของดวงตาจึงทำให้เป็นประโยชน์ดังนั้นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกใบนี้แม้แต่เป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องครองเรือนจะต้องดูแลกิจการจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัวก็ยังเปลี่ยนแปลงสถานะจิตใจให้เป็นอริยบุคคลได้ดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อต้องไปอยู่สังคมกับคนทั้งหมดทั้งสิ้นก็อย่าได้เป็นคนใจอ่อนอย่าได้เป็นคนอ่อนโลเลอย่าได้เป็นคนคล้อยตามคนต่ำคน <coughs> คนไม่มีหลักการคนไม่มีสติไม่มีปัญญาเราจะต้องยืนหยัดเราจะต้องบอกตนเองว่าเราไม่ได้มาเกิดเพื่อใครและอะไรก็ตามที่เป็นไปเพื่อความตกต่ำเสียเวลาเราจะต้องให้โอกาสและให้ความสำคัญน้อยที่สุดถือไม่ให้เลยอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นความสำคัญที่จะทำให้เราเกิดการพัฒนาจะต้องให้ความสำคัญใส่ใจและจะต้องเอาเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ดังที่ท่าน อนาถปิณฑิกเศรษฐีนั้นไม่สนใจในทรัพย์ของตนเองรู้ว่าพระพุทธเจ้านั้น ปรารถนาหรือพระพุทธเจ้านั้นจะได้เป็นผู้ประกาศศาสนาเป็นผู้อยากให้มีความผาสุกต่อบรรดาภิกษุสงฆ์ที่ไม่ต้องเดินทางไปในทิศใดหนใดก็จึงได้มีดำริความคิดว่าบัดนี้เราจะสละทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้สร้างวัดวาอารามให้กับพระพุทธเจ้าและบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายได้อยู่เป็นสถานที่แห่งการบำเพ็ญเพียรเพื่อค้นหาสัจธรรมแม้ตัวเองจะต้องหมดทรัพย์แม้ตัวเองจะต้องเป็นผู้ กลับมาอยู่ในฐานะของความอัตคัดฝืดเคืองแต่ด้วยบุญด้วยบารมีและด้วยสติด้วยปัญญาจึงทำให้แม้ในยามที่เดือดร้อนขัดสนจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวแต่บุญที่ได้ทำไปกลับย้อนกลับมาทำให้ได้ทรัพย์มากมายกว่าที่ได้เคยทำไม่ได้หวังทรัพย์แต่หวังอริยทรัพย์ที่ทำให้พระพุทธเจ้าและบรรดาพระอริยะทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้มีที่อยู่ที่อาศัยรวมกระทั่งถึงเป็นที่โปรดสำหรับบรรดาผู้คนที่จะเข้ามาบวชเข้ามาศึกษาเข้ามาเล่าเรียนก็แปลว่าอริยบุคคลนั้นอยู่ในฐานะของปุถุในสภาพที่เรียกว่าเหมือนกับปุถุชนแต่ในภายในของจิตใจนั้นกลับเป็นบุคคลอันประเสริฐเป็นเหมือนดังภิกษุสงฆ์ดังนั้นหากเราทั้งหลายทั้งปวงจะต้องไปคุกคีเกี่ยวข้องกับบรรดามนุษย์ทั้งหลายก็จงบอกตัวเตือนตนว่าเรานั้นจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้เราไม่เป็นผู้ตกต่ำไม่เป็นปุถุชนปุถุชนมีแต่ความเห็นแก่ตัวสนุกสนานเพลิดเพลินไม่เอาใจใส่ต่อบุญต่อกุศลไม่เอาใจใส่ต่อวิถีชีวิตสู่การเป็น ผู้พ้นทุกข์นี่ก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องตั้งปณิธานปีปีใหม่นี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดๆก็ตามจะต้องทำมาหากินจะต้องดูแลครอบครัวจะต้องประกอบหน้าที่การงานแต่ให้มีจิตใจตั้งมั่นไว้ขอให้นางวิสาขาเป็นตัวอย่างขอให้อนาถปิณฑิกเศรษฐีนั้นเป็นสัญลักษณ์เตือนตนว่าเขาก็มีธุรกิจมีบริวารมีครอบครัวมีคนจะต้องดูแลมากมายเรา แต่เขาไม่ทิ้งบุญไม่ทิ้งกุศลเขาเป็นคนที่ใฝ่จะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่หากผู้ใดก็ตามไม่สามารถอยู่ในฐานะที่เรียกว่าจะสละออกมาเป็นสมณะจะสละชีวิตออกมาเป็นบรรพชิตเป็นนักบวชก็จงทำจิตทำใจภายในให้ตั้งมั่นว่าถึงจะอยู่ในสถานะใดๆก็ตามความปรารถนาปณิธานเป้าหมายในชีวิตเราจะต้องเป็นอริยบุคคลให้ได้เพราะไม่ได้เป็นเรื่องยากเราได้ทานเราได้ผ่านเราได้ทำมาแล้วเราได้ฝึกเราได้ผลเราได้อดกลั้นมาเป็นเวลายาวนานเราอยู่ได้เราไม่ทุรนทุรายเราไม่เป็นคน จะต้องเสีย ชีวิตหรือเสียอวัยวะหรือเสียสถานะแห่งความเป็นคนเราอยู่อย่างผาสุกก็แสดงว่าแนวทางวิถีชีวิตที่เราได้ดำเนินกันอยู่ในเวลาที่ผ่านมานั้นเป็นเครื่องยืนยันว่าแม้เราจะอยู่ภายนอกก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำตัวให้ตกต่ำไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้ชีวิตเหมือนกับชาวบ้านเราก็ทำให้เหมาะก่อนเหมาะสมเมื่อมีภาระมีหน้าที่ก็ทำไปวันหนึ่งข้างหน้าหมดภาระหมดหน้าที่เราจะได้เป็นผู้ไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าเราทำในสิ่งที่ผิดพลาดเราสิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เราไม่สามารถจะหันหน้าเข้าสู่พระพุทธศาสนาได้ดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ทดสอบตนเอง ตั้งมณิพานเตือนตนเองไว้เสมอ เราจะต้องเปลี่ยนสถานะของตนเองให้ได้นี่ก็จะเป็นผู้ที่เจริญรุ่งเรืองในวันปีใหม่นี้มนุษย์ทุกคนนั้นก็ตั้งเป้าว่าอยากจะเป็นนั่นอยากจะเป็นนี่อยากจะมีนั่นมีนี่อยากจะได้รับความสุขจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ในทางโลกก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ปุถุชนทั้งหลายคิดและเข้าใจกันแต่ผู้ที่ได้ผ่านขบวนการแห่งการฝึกฝนอบรมมาแล้วก็ต้องตั้งปณิธานว่าเรานั้นจะจะต้องเปลี่ยนติดเปลี่ยนใจทำตัวให้เป็นอริยะบุคคลเราจะต้องเป็นผู้ที่บรรลุธรรมไม่ว่าชั้นหนึ่งชั้นใดก็ตามเพราะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินความสามารถเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วมาตรัสมาบอกมาสอนกับมนุษย์อย่างพวกเราและเราก็มีสติมีปัญญามีความเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนนั้นเป็นสิ่งที่จริงและเป็นสิ่งที่เข้าใจและเป็นสิ่งที่เราทำได้เพียงแต่เราจะต้องฝืนไม่ไหลไปตามกระแสไม่คอยตามบรรดาคนพาลและวิถีชีวิตของคนต่ำทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เป็นคนแบ่งแยกไม่ได้เป็นคนดูถูกเหยียดหยามแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เพราะเมื่อสถานะสภาวะธรรมนั้นไม่เสมอกันนั้นจะอยู่ด้วยกันไม่ได้และเราก็ควรจะเลือกสถานะสภาวะธรรมที่สูงส่งที่เป็นประโยชน์ที่ดีงามก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องตั้งปณิธานสำหรับบุคคลที่ปรารถนาจะได้เลิศความเจริญสูงสุดถึงจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ด้วยปณิธานด้วยแรงตั้งใจด้วยสัจจะนี้ก็เป็นสิริมงคลก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องงามเป็นเรื่องที่เทพเทวดาทั่วทั้งจักรวาลจะพากันอนุโมทนายินดีว่าบัดนี้มีคนประกาศตัวประกาศตนว่าจะขอเปลี่ยนสถานะจะทำตัวให้เกิดเป็นประโยชน์อันสูงสุดได้เข้าถึงธรรมจะเปลี่ยนเป็นอริยบุคคลเป็นของที่หายากได้ยากในจักรวาลไม่มีอะไรจะหาได้ยากเท่ากับการเป็นอริยบุคคลการเป็นผู้ที่ปิดประตูอบายภูมิเป็นผู้ที่มีโอกาสและจะต้องเข้าสู่พระนิพพานอย่างแน่นอนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากในโลกใบนี้บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ได้แสดงตัวแสดงตนความเป็นสิริมงคลทั้งวันตั้งแต่เมื่อคืนที่ได้ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้เป็นความงมงายไม่ได้เป็นความปรารถนาที่จะให้เกิด ความผาสุกในทางโลกแต่เป็นการแสดงออกเสียสละทั้งกายทั้งชีวิตจิตใจทั้งรวมกระทั่งถึงเป็นผู้เสียสละความสุขมาสู่การสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองสิ่งต่างๆที่ได้ทำไปนี้เป็นสิ่งที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งหลายจะได้เห็นได้ได้รับรู้จะได้เป็นผู้ <coughs> อนุโมทนาว่ายังมีบุคคลอันประเสริฐที่อยู่บนโลกใบนี้ในวันสำคัญที่เขาควรจะไปสนุกสนานเพลิดเพลินกับหันมาเอาในทำในสิ่งที่เป็นสิริมงคลเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดหลายคนอาจจะบอกว่างมงายสำหรับคนต่ำคนไม่มีสติไม่มีปัญญาก็คิดว่าการสวดมนต์ข้ามคืนนั้นเป็นเรื่องของความงมงายเป็นเรื่องของ <coughs> การขาดสตินั่นก็เป็นวิธีคิดของคนที่ไม่มีสภาวะธรรมไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจก็เป็นสิ่งที่จะต้องปล่อยให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่เข้าใจก็ต้องใช้ชีวิตดำเนินในทิศทางของเขาแต่เราเป็นในทิศทางที่เป็นไปตามคู่ประเสริฐอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระอริยสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงพากันสรรเสริญในขณะที่เรากำลังทำอยู่นั้นเทพเทวดาพากันอนุโมทนายินดีรวมกระทั่งถึงประทานพรให้เกิดเป็นความผาสุกเป็นสิริมงคลเกิดความเจริญชีวิตเรานั้นจะไม่มีวันตกต่ำหากเรามีพระรัตนตรัยมีทานมีศีลมีภาวนาไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันว่าจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความผาสุกมีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาสู่ในชีวิตสิ่งต่างๆที่เป็นอัปมงคลก็จะมาลายหายไปก็จะยุติลงก็จะจบลงเหล่านั้นเป็นผู้ประเสริฐไป ได้ทำในสิ่งที่เป็นการแสดงตัวแสดงตนว่าเรามีสติมีปัญญาและแสดงตัวว่าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งชนะ <coughs> ความสุขทางโลกได้ด้วยการทำความสุขทางธรรมให้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ทำนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลพากันอนุโมทนายินดีชื่นชม ประทานพรและเป็นผู้ช่วยเหลือปกปักรักษาปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคุณพานความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไปยุติลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีได้เป็นใดๆทางสิ้นทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภและในปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไป ปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไป ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ